ใส่ใจผิดคน สำคัญผิดเรื่อง เสียสละผิดเวลา ก็เข้าใจได้ว่าสิ่งที่ทำลงไปไร้ความหมาย เสียเวลา เสียใจ เสียความรู้สึก แต่ในทุกสถานการณ์ มันต้องมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เพราะถ้าเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเรา ให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น ไม่มีเหตุบังเอิญ เพราะความหมายที่ซ่อนอยู่ จะทำให้เรารู้ว่าคนแบบไหนที่ควรใส่ใจ และเรื่องราวอะไรที่ควรให้ความสำคัญ และควรเสียสละในเวลาใดที่เหมาะสม ต้องประสบพบเจอด้วยตนเอง ถึงจะชัดเจนในความรู้สึกที่ใช่ว่าเป็นยังไง เพราะบางอย่างและบางเรื่องต้องเจ็บเอง แล้วจึงจะจบในความชัดเจน ถึงเวลาอ๋อ นี่แหละคือสิ่งที่ไม่ใช่ แล้วก็จะรู้จักสิ่งที่ใช่ในเวลาเดียวกัน ทุกเรื่องราว ทุกสิ่ง ทุกอย่าง เกิดขึ้นมาเพื่อสะท้อนให้เราเห็นอีกด้านหนึ่งของมันเสมอ อย่าปล่อยให้เจ็บฟรี อย่าปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ อย่าปล่อยให้มันเป็นบาดแผลในใจ ชีวิตที่ต้องลงทุนไปด้วยความรู้สึกและความตั้งใจ ก็ต้องได้กำไรจากเรื่องราวนั้นกลับมาบ้างสิ หามันให้เจอนะ